มาแล้วโอ้โหแต่ละตัวไอ้เหี้ยตายตาย
ตายห่าซินเจ้าเนี่ย เออโดด
Timo.
ว่า
เหมือนใน TikTok มันจะมี emo คนหนึ่งเว้ยเขาแบบเป็น emo แล้วเขาก็แบบ ทำคลิปลง TikTok มานานแล้วสักพักอยู่ดีเหมือนเขา ลบขอบตาออกแล้วก็หน้าเขาสะอาดเลยเขาไม่ได้แบบ แต่งหน้าเป็น emo แล้วเขาพูดว่า ผมขอโทษแต่ผมรู้สึกว่าผมทำสิ่งที่ไม่น่าทำผมและผมคิดว่าผมน่าจะอยู่ได้อีกไม่นาน เหมือนมัน overdose หรืออะไรของมันไม่รู้อ่ะ มันเป็นอะไรไม่รู้แต่เหมือนมันตายมั้งมีแต่คน RIP เต็มเลย
กูว่าใช่แหละ
แม่งชอบโดนบูลลี่ด้วยมันโดนบูลลี่ทุกคลิปอ่ะมันก็รู้ emo แม่งโดนบูลลี่อยู่แหละ
แน่นอน คนเป็นอีโมอะ
แต่คลิปแม่งคนดูเยอะเพราะเหมือนแบบ มันแปลก
พวกอีโมถ้าไม่เกิดจริงโดนโบลี่ทุกคนแหละไม่รอดหรอก
แปลกหรอ มึงช่วยกูด้วย
จ๊อบมึงไหนกันนะ
ตายไปเลย
ฮะ
ตายแล้วสร้างประโยชน์ซะ
อ้าวเจมส์
อม รถด้วย
มึงเห็นแมวไหมมันมีแมวตัวหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวมึงคอยดูตัวเนี้ย
อ๋อ
อ้ว <laughs> น้องอดกินไม่พอน้องหัวโนอีก
ฟังเพลงกันดีกว่า
ไอ้ช่วยกันก่อน
เราจะช่วยไงเราตัวตีใกล้ไหมล่ะ เนี่ยเราช่วยเปิดเพลง บิว
เจอรู้ไหมขนาดมีคนเปิดเพลงมีคนกำลังจะตาย
นมรสกล้วย
ในขณะที่เจมส์กำลังเต้นรำ
ไอ้เหี้ย คาตาไม่เอาระเบิดไปแบ่งเพื่อน
มีคนกำลังจะร้อง ตายแน่
กูเองเลนเนี้ย
ตรงครับเที่ยวผมกลับ
ไอ้
ไม่กลับบ้านกันหรอ
กูจะอยู่ กูจะอยู่กับเจมอะ
ก็กูอยู่กับมึงไงน็อตกูจะกลับทำไมอ่ะ
เอาเจมเราไปเลนล่างดีกว่าเจม
แม่กูโดนดาเลียสอะนะไอสัตว์แต่ละคนไอ้เชี่ยโคตรเชี่ยเลย
อ่ะมาจ๊อบมากูไปเจอกับดาอะไรนี่มา
เอาไม่เอาไม่เอากูจะเอาดาเลียสเอง
สันเดี๋ยวเดี๋ยว คือใครก็ได้ที่ไม่ใช่มึงสัน
เอาก็ไอ้จ๊อบมันไม่อยากเจออ่ะเราก็ต้องตามใจเพื่อนกว่าเพื่อนเขาจะเล่นกับเราทั้งทีเดี๋ยวถ้าเกิดเขาเล่นแล้วเขาไม่สนุกเขาก็ทิ้งเราไปอีกอ่ะไปอยู่อ่ะ
เออว่ะ
มันสนุกอะมันสนุก
อีก แบบพอเล่นเกมกับเพื่อนไม่สนุกแล้วไปเล่นที่
ไม่กูคุยงาน โชคดีมากเลยที่เอาเนี่ยมา
ว่า ไอ้ กูลืมไปแล้ว
มันมีนัดไหนกูไม่โดนไหมเนี่ย
กูลืมไปกูแทงให้นะ ไอ้เหี้ยแล้วแบบ
แม่รู้
โดนทุกนัดเลยนะ
ไอ้
ไอ้น็อตขอโทษ
โอ้ เราพยายามแล้วเจมส์
ไอ้คนเหี้ยเลย
ทำไมวะ
รอเรามีโล่ก่อนนะเมย์ยังไม่ต่อเนื่อง
หน้าเอาหน้ามันคนเรามันก็มีผิดพลาดก็ได้นะเต้
ไอ้เหี้ย
ขอแบบ จากใจ
เจมส์ไม่ถึง
มึงไม่ได้ตั้งใจพูดคำนี้ดิกูไม่ได้ตั้งใจ
เจมส์ไม่ถึง
กูไม่ได้ตั้งใจให้มันไปหาทางมึงกูตั้งใจแค่ว่าให้มันแบบเข้ามาทางฝั่งเราเฉย
มึงอะไรตีจอดแทงอะวอสตาร์ปะ
เออใช่แล้ว
ๆใช่ครับผม
แล้วก็เอล Shadow Flame จะ พูด Shadow Flame
Elder Flame
เป็นไงวะ
Elder Flame นี่อะไรวะ
หน้ากาก หน้ากากมงกุฎอะ
ใช่เหรอ
หน้ากากมงกุฎ
อันนี้คือในไหนเนี่ย
ในนี่เนี่ยแหละ
ในเกมนั่นแหละ
ใช่เหรอมีด้วยเหรอหน้ากากมงกุฎ
มี
อันนั้นไม่ Shadow Flame Elder Flame นี่มันอะไรวะ
Elder Flame มังกรเพื่อน
ไม่ Elder Flame มันมีว่ามันเป็นชื่อของมันเลย
มังกรไง
skin มังกร เวโรแลนต์
ไม่ไอมังกรไอมังกรถุยอะ
อ๋อ
Elder Flame อะ
อันนั้นมัน Elder
อันนั้นมัน Elder Dragon
แต่ละคนนี่
เออ สรุปมันคืออะไรวะ
อันนี้เล่นต่อคำเหรอ
มันคือ skin Valo ไง
เออถูกแล้วใช่ไหม
ไอ้ skill
กินแย้อะ
มึงเล่นไหนหายบอกด้วยนะเพราะว่า
เมทัลที่เวลาแบบเวลามันเปลี่ยนกระสุนมันต้องจับขับก่อนอะ
ใช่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 จับทำแล้วยัด
สวยเจมส์
โดนโล่ทำไมต้อง
ต้องอัพสองหรือสามวะ cooldown อันนั้นเป็นเช้า เออมันก็พอๆกันนี่หว่าไอ้แค่
มึงแล้วทำไมนกกูมาอยู่ที่มึงอะเจมส์คืออะไรอะ
เวลาแปะโล่ให้ใครนกมันก็จะไปอยู่กับที่คนนั้นน่ะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เอ้ยชินเจ้าหายชินเจ้าหาย
มันชื่อ pixie
ดาเลียสหายดาเลียสหายดาเลียสกลางหายบนระวังบนถอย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  ถอยเลยถอยยาวๆเลยกลางหาย
เอ้า
มาไหม
ก็บอกแล้วไง
อ้าว
ว่าเขาไม่
กลางหายกลางหายั
ร ก
กลางหายขึ้นบนอาจจะ
ลงล่างแม่น่ะสภาพอะ
ทำอะไร
ไม่รู้ว่ามันเดินเล่นมาถึง
อันนั้นไม่น่าใช่ตัวกลางนะ
อ้าวดาเลียสอยู่กลางไหมอะเนี่ย
อ๋อนี่ไง
นี่ไงเจมส์ชิบหายละเจมส์
ก็เมื่อกี้เห็นอิฟลีนอ้อม
ไม่ใช่เรื่องดี
อีกรอบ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 
มันเข้ายากมากเลยดาเลียส
ตีขอโทษ
จ๊อบดาเลียขึ้นไปแล้วจ๊อบ
นี่รับทราบครับ
กูแบบกูพยายามผลักมันออกมาจากป้อมอะมันอยู่ในป้อมอะเออ
เฮ้ย ใน
อุ้ยแรงจัด เชี่ยเอาทุกหมดเลย
ธรรมดาว่ะ
ไม่เฮ้ยลงทำไม
แล้วว่าไปเรา
เอ้าหนูมาทำอะไรเนี่ย
เออหนูลงมาทำอะไรเนี่ย หนู
โอ้โหเฮียแต่ละคน
แค่ triple kill
เฮียโดนแจ็คคิวไอ้สัส
เอาเป็นว่าพอมัน knock out ปุ๊บกูจะไม่ชนมันแล้วกันนะน็อตถ้าเกิดกูไม่ได้พุ่งไปน็อกมันอะโอเคกูจะต้องตกลงกันก่อนไม่งั้นก็คือไอ้แค่สองรอบแล้ว
ทำไมอ่ะมึง
คือพอกูน็อกเสร็จอะกูก็กะจะชนให้มันเข้าไปหาไอ้น็อตใกล้ๆเว้ย
อ่า
พอเสร็จปุ๊บพอชนนะไอ้น็อตมันก็ปาระเบิดอัดตรงที่มันเคยอยู่อะ สองลูก
เฮ้ยจ๊อบคาตา
ที่เจียวหาย
โชคดีครับ
ไอปลาระเบิดไม่โดนก็ส่วนหนึ่งว่าแต่คือไอที่มันหนักอ่ะคือแบบไอ้เหี้ยสินเฉาแม่งเข้าถึงตัวกูได้
ส่งคนมาคุยด้วย
กลางหายกลางหายสองบนระวังบนระวังกลางหายสอง
เฮ้ยเจเปิดแล้วอือหือ ดูจะได้ damage อีก
กลางหายแต่เล็ดหายแต่
โอ้โห เฮียเลียวนะเออมันก็
ตกตีว่ะ
เอาจริง
ไอ้เอ้ย
ทำไมแค่เข้าถึงตัวได้
สินเฉามันมีอันตี เอาแล้ว
เฮ้ยซัน
เขาไม่เห็นหรอ
หาไม่เจอจินหาไม่เจอ
ยืนนิ่งไอ้เหี้ย ใจนิ่ง
ไม่เป็นไรเจมเรา
แอบแบบแนบเนียนวะ
เอาห้าเพจไม่เป็นไรเจม ไอเพจแหก
ได้เรียนน้องมาจับ
ไม่ก็มันก็น้องเนี่ยแต่ว่าแบบ
เก่งว่ะ
ไม่รู้ว่า รอมันเข้าแล้วกันเพราะมันเข้าแล้วมันใส่สุดเลย
ไปจ้า เป๊ะ
ไม่ต้องขยับไปไหน
โอ้โห
เนาะ
อุ้ยเสียบไม่ถึง
ถ้าไม่ทำอย่างนั้นมันก็ซอยไม่ได้เอ้ย
อ๋อโดนล้อเออเออกู
เฮ้ย
ใครตาย
ไอ้จ๊อบไอ้จ๊อบไอ้จ๊อบตายเรียบร้อย
ไอ้เหี้ย ใส่โคชิปไม่ทันสักคน
อ้าว
แม่งเอ้ยกูก็ลืมไปป้อมมันไม่แตก
ไอ้จ๊ะเอ๋ตัวเอง
ต้องจับแล้วมึงตายมึงโดนอะไรตาย
ไม่ตี เวรละ
เฮ้ยตัวอะไรไม่รู้ตัวอะไรไม่รู้ตัวอะไรไม่รู้
เว้ย
โอเค น็อต
สวย เอาป้อมหรือมังกรดี
ก็ได้ดิ บอกแล้วสินเฉามัน
มันซอยรัวมากเลย
แต่ว่าไปกูว่าตีป้อมแรงเหมือนกันนะเนี่ย ก็ต้องแรงอะไรเงี้ยออกเอดีมา
ใครเอาไอดี
กูเนี่ย
โดนไง
ของจริง มามาน็อตเราไปตายห่ากันอีกรอบดีกว่าเพื่อน
เออไป
ดันจบเลยไหม
ไอ้เหี้ย
<laughs>
เฮ้ย
ไอ้ตัวอะไรวะน่ะ
มึงเชื่อเดี๋ยวหนีกูได้แล้ว โอเค น็อตเออไปหนีกูได้แต่หนีเพื่อนกูไม่ได้
ตามสนใจบูไหม
โอเคหนีได้แล้ว
เอาบุก เอ้ย ตีไหมหรือไม่ตี
ซินเจ้าอยู่อะเรา damage เราน่าจะ
มันมีโดสอ่ะ
ซ้าย ไอ้
เออว่ะมีโดสว่ะ
ข้างหน้า ไ
แต่
อ้เหี้ยเขายิงเสียงกลางไอ้สัส
เราบล็อก
ป้อมกลางไม่แตกเหรอ
โอ้โห พวกกูแตกก่อนจะไปถึง
อันแน่
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยอยู่นี่นี่นี่
เฮ้ย
อ้าว
ช่วยด้วย
ย่าน้องสาวไหวหรือเปล่าเบเบ้
เอเอเบโอ้ย
ไม่นะ
เพื่อน เฮ้ย ทำไมทำไมนี่นั่นมัน กูเป็นไรอ่ะ
เอ้ย อันเน่อันเน่อันเน่
มาแล้ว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 
ไปไหนแล้ววะไปไหนแล้ววะ
ไอ้บอดมาฆ่า
ไอ้เหี้ย
อุ้ยเชี่ยมัน
กูอะ
อีลีแฟด
แฟดหนีไอ้ซันเลยเหรอ
หนีไปแล้ว
มันขนาดนั้นตามมึงน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอวะไอ้เหี้ย
กูไม่แล้วกูมีของชิ้นเดียวไอ้เหี้ย
มึงวิ่งยังไงเขาแฟดขนาดนั้นวะไอ้สัส
วิ่งอย่างนี้ไง หายแล้วเพื่อนกู
ชิบหายกูชิบหายด้วย
ไอ้เหี้ยสามตัว
โอ้ยเหี้ยกระป้อยหนึ่ง
ไม่ใบว่ะ
อุ้ย
อันเน่จะเอตัวเอง
เราก็ไม่มีใครตีนะ
เออก็ไม่มีใครเอา
เดี๋ยวไอ้เหี้ย ไอ้ต้าของแท้งหนึ่งชิ้นน่ะคือมันน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ไอ้เหี้ยไม่ตายไม่
กูเดิน
ไม่
กูเดินเข้าไปตีข้างในไม่ได้อะ
ขอโทษ damage ไม่ออก
จอบได้เวลามึงหล่อละ
ไม่มี16วิอ่ะไอ้เหี้ยกูวิ่งช้าได้ตอนเปิดไฟ
กูไปแล้วนะเจมส์เลือดกูน้อย
โหแฟด
จบการโซซอรี่ซอด้วงซอสามสาย
ซอซออุ้ยอุ้ยเจมส์
ชิบหาย
โอ้เคียบ 600
โอ้
โอ้ยไม่เอาเด้ นะโมพุทธายะ
บึ้ม
ไม่ตายเหี้ย
มันคี600อ่ะ
อุ้ย
กูโดน skill หนึ่งมันไป700โดน
ไหน 600 เหรอ
skill สองไป450
คามาน็อตตัวนั้นกระปก
สิเจ๋วว่าไงเฮ้ยงั้นเราคิด600อะเราคิด600อะ
มีใครก็ได้ช่วยดันหน่อยดิ
ใครล่ะมีใครอยู่ไหมล่ะ
จ้าเอตัวเองสวัสดีท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
มากไปด้วยปัญญา โอ้
อุ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยอุ้ยเอาอะไร
แรงจัด
เอาอะไรไอ้โดนอะไรเมื่อกี้
นั่นสิ
ไอ้โดน damage อะไรอ่ะอย่าบอกนะว่าโดน damage จากแสงไอ้เจมส์
เดี๋ยวก่อน
บ้า
แสงมันจ้าเกินไปเหรอ
เอ้าก็เมื่อกี้ไอ้ดาเลียตายอยู่ดี damage เพิ่งลงตัวไอ้โดนเชียว
600อ่ะไม่รู้เหมือนกันโดนอะไร
สับก่อนตายหรือเปล่าโอ้โหดาเลียสสายคีก็น่าจะโดนตีก่อนตายทีนึง
โอ้บังให้กูหน่อย
เอ้ยเอ้ยถ้าเกิดไม่ลุกอะถ้าเกิดไม่ลุกอะเออ
ขอบคุณมาก กูกลับบ้านกันนะกูโล
Surprise, motherfucker.
ใจ
เฮ้ย
กลับบ้านกันนะกิโล
อ้าว
กูเหลืออยู่วิเดียว
มึงรีบวิ่งกันเถอะ
โอ้ my god
เฮ้ยอย่าดูถูกกู อย่าดูถูกกูพวกมึงอ่ะอย่าดูถูกกู
เผาหวยหมดครับเผาหวยหมด เออ
อย่าดูถูกกู
เฮ้ย
เฮ้ยเพนต้าปะ
อย่าดูถูกกู้
โอ
มึงตามเมื่อกี้เราแพ้ใช่ไหม
ใช่
ใช่นิดเดียวเท่านั้น
ช่วยน็อตเลยน็อตมายืนอะไรหนีมังกรไม่รู้เฮ้ย
ไม่น่าเกี่ยวน่าจะเกี่ยวกับ ใช่แหละ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม่อยู่แล้ว
ชิบหายแล้วซัน
มันไม่เข้าหรอกนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดิเอาดิเอาดิ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย ซันซัน กูสามารถที่จะ
จ้า
เอาดิมันมาแช่วงมันก็เอาดิ
จะ ตาย
เฮ้ยเฮ้ยจินจินหวัดดี
ไป
อีฟลีนอ่ะอีฟลีน
สวยซัน
อีฟลินอยู่กับกูนะ
ชนซันชน
อะไร
คือเมื่อไหร่ที่
มุดมุดหน่อย
อุ้ย
กูฆ่ามันตายคือ
มุดหน่อยมุดหน่อย
เหมือนกูเปิดพลังใช้สแตนไอ้ภาคห้าตัวเครื่องบินนะตอนนั้นตายเมื่อไหร่สแตนน่ากลัวชิบหายเลยสัตว์
ไอ้เหี้ย
โอ้ยได้
ไอ้เชี่ยใครตีป้อมมาแล้วเมื่อกี้โคตรแรง
เราตีน
ไม่เจมปะ
น่าจะเกมเฮ้ยไม่มึงหรือเปล่าน็อต
เจมได้ไหมเจม
เราออกมิดเลนมา
โคตรแรง